ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกแบบจัดเต็มกับหนึ่งในกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาในสีเงินสุดโฉบเฉี่ยวและทรงพลัง ซึ่งสะท้อนความดุดันและความแข็งแกร่งในทุกรายละเอียด นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่มันคือการพลิกโฉมกระบะระดับกลางอย่างแท้จริง และ Mitsubishi ก็ได้ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ Triton เป็นกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ความสามารถในการบรรทุกและสมรรถนะลุยได้ทุกเส้นทางแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ยกระดับทุกมิติไม่ใช่แค่เพื่อตอบโจทย์การใช้งาน แต่มันยังถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดสายตาทุกคู่บนท้องถนน สีเงินที่ครอบคลุมตัวถังของ Triton ใหม่ไม่ใช่แค่สีที่ดูหรูหราแต่ยังช่วยขับให้เส้นสายของรถดูชัดเจน โฉบเฉี่ยวและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นตั้งตระหง่าน ผสมผสานโครเมียมกับพื้นผิวสีดำด้านได้อย่างลงตัว ด้านข้างถูกขนาบด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่มาพร้อมไฟกลางวันแบบ Daytime Running Light เพิ่มความล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยวให้กับด้านหน้าอย่างชัดเจน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีแนวสันคู่คล้ายโดม ซึ่งสื่อถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ด้านข้างของตัวรถดูแข็งแรงและบึกบึน ซุ้มล้อถูกขยายให้รองรับล้อขนาดใหญ่ที่เหมาะกับการลุยได้ทุกสภาพถนน โดยยังคงความลื่นไหลของเส้นสายตัวถัง และมีการออกแบบให้สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ โครงสร้างแชสซีแบบ ladder frame ของ Triton ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างโดยรวม รองรับการขับขี่ที่สมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนให้ขับสบายขึ้นเมื่อวิ่งในเมือง โดยไม่เสียความสามารถในการลุยทางวิบาก ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญของรุ่นนี้ ขุมพลังใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้แรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า สามารถจับคู่ได้ทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ตอบสนองเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม แรงบิดมาในรอบต่ำให้การขับขี่ที่มั่นใจไม่ว่าจะบรรทุกของขึ้นเขาหรือลุยในเมืองรถก็ยังตอบสนองได้ทันใจความสามารถในการลากจูงก็เพิ่มขึ้น จากการปรับปรุงแชสซีและระบบช่วงล่างให้แข็งแกร่งมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ของ Mitsubishi ยังถือเป็นจุดเด่นสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ทั้งทางลูกรังหิมะโคลนหรือทรายพร้อม diff lock หลังและระบบช่วยลงทางลาดชันที่ให้ความมั่นใจเมื่อต้องลุยเส้นทางที่ท้าทาย มุมไต่และมุมจักรถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเส้นทางออฟโรดโดยไม่กระทบกับโครงสร้างของรถ ภายในห้องโดยสารถูกพลิกโฉมใหม่หมดจด ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา วัสดุคุณภาพดีขึ้นการจัดวางแผงคอนโซลมีความเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายและทันสมัยจอสัมผัสกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีความลื่นไหลใช้งานง่ายไม่ว่าจะดูแผนที่หรือฟังเพลง หน้าปัดเป็นแบบผสมผสานระหว่างมาตรวัดแบบเข็มและจอดิจิทัลแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโหมดขับขี่และข้อมูลรถสำคัญ Mitsubishi ยังปรับปรุงระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารให้เงียบขึ้น ให้ความรู้สึกเหมือนขับ เอส ยู วี พรีเมียม เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่โดยเฉพาะเบาะคนขับ ที่สามารถปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปมาพร้อมพนักพิงที่รองรับสรีระดีขึ้น ขับไกลก็ยังนั่งสบายเบาะหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้น พนักพิงเอียงได้มากขึ้นพร้อมช่องแอร์หลังช่องชาร์จ ยู เอส บี และที่เก็บของเพิ่มขึ้นเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูงจาก Mitsubishi ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลังระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดง่าย แม้ในที่แคบทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น การควบคุมพวงมาลัยก็ได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำ เบาในความเร็วต่ำแต่จะหนักแน่นขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง ให้การควบคุมที่มั่นใจระบบกันสะเทือนซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ขับบนถนนขรุขระก็ยังนุ่มนวลไม่มีอาการโยนตัวเกินไป กระบะท้ายยังคงฟังก์ชันการใช้งานได้เต็มที่ พร้อมเบาะรองรับน้ำหนักช่องเสียบปลั๊กไฟและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่น ผ้าคลุมหรือฝาปิดกระบะท้ายไม่ว่าคุณจะบรรทุกวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์แคมป์หรือเครื่องมือช่าง Triton ก็พร้อมสำหรับภารกิจทุกประเภท Mitsubishi ยังเปิดตัวหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับงานหนัก ไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่ตกแต่งหรูหราเต็มพิกัด มีทั้งเบาะหนังระบบเสียงคุณภาพ สูงไฟสร้างบรรยากาศเครื่องปรับอากาศแบบ dual zone และซันรูฟซึ่งเมื่อก่อนเราแทบไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นในรถกระบะ ในด้านราคาสำหรับประเทศไทย Mitsubishi วางราคา Triton ปี สองพันยี่สิบหก ไว้อย่างเหมาะสมเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max คุณจะได้ทั้งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด วัสดุคุณภาพ และสมรรถนะในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น จากการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่และปรับรูปลักษณ์ให้ลู่ลมมากขึ้น ใครที่ให้ความสำคัญกับการประหยัดเชื้อเพลิง Triton รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกัน สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton โดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งคือความสมบูรณ์แบบในทุกด้านทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายทุกดีไซน์และรายละเอียดแสดงให้เห็นว่า Mitsubishi รับฟังเสียงของผู้ใช้จริงๆ และนำมาพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยม นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและสไตล์ในคันเดียว Triton ใหม่เป็นทั้งเครื่องมือทำงานเพื่อนร่วมทางและยานพาหนะคู่ใจที่พร้อมไปกับคุณทุกที่ทุกเวลา นี่คือบทสรุปขององค์การรีวิวแบบเจาะลึก สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton หากคุณกำลังมองหากระบะที่ครบเครื่องและคุ้มค่า รถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์คุณภาพ และบทวิเคราะห์เจาะลึกจากเราได้ตลอด